ขอต้อนรับเข้าสู่หลอนสตูดิโอ รักข้ามภพชาติ หลังจากที่พระอาจารย์ท่านได้บรรยายธรรมจบลง ท่านก็ได้พูดถึงพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง มีชื่อว่าบุญนำ พระรูปนี้มีฐานะทางบ้านดี มีความสนใจและศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชเรียนจนครบหนึ่งเดือนแล้ว ท่านก็อยากออกไปบิณฑบาตเหมือนพระรูปอื่น พระอุปัชฌาย์ก็ไม่อนุญาตให้ออกไปบิณฑบาตสักที อยู่มาวันหนึ่ง พระหนุ่มรูปนี้ก็รวบรวมความกล้าเข้าไปหาพระอุปัชฌาย์เรียนให้ท่านทราบว่า หลวงตาขอรับ กระผมบวชมาครบหนึ่งเดือนแล้ว ใคร่จะขออนุญาตอยากจะออกไปบิณฑบาตดูบ้าง เมื่อหลวงตาได้ยินดังนั้น ก็มองหน้าพระภิกษุหนุ่ม แล้วเงยหน้าขึ้นเหมือนครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ท่านก็เอ่ยขึ้นมาว่า สักสามเดือนค่อยไปเถอะ ให้คล่องแคล่วพระธรรมวินัยมากกว่านี้ สามเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ครั้งนี้หลวงพ่ออนุญาตเพราะเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ถึงวาระแล้วเป็นไปตามบุญวาสนาไม่ทักท้วงอะไร เพียงแต่ให้ปฏิบัติตามกิจของสงฆ์ที่สมควร สำรวมกายวาจาใจ สายตาทอดต่ำ ไม่เพ่งมองฆราวาสและเจริญสติทั้งไปและกลับด้วยสัมปชัญญะ และวันนี้ก็มาถึง ลูกสาวเศรษฐีก็ออกมาใส่บาตรเหมือนเช่นเคย นิมนต์เจ้าค่ะ ท่านเปิดบาตร ตามองไปที่บาตรไม่ได้มองที่หน้าหญิงสาว แต่เมื่อหญิงสาวมองหน้าพระภิกษุหนุ่มก็เกิดความรักขึ้นมาทันทีทันใด กลับบ้านไปนางก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ เฝ้าครุ่นคิดถึงพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ ร่างกายก็ผ่ายผอมซีดเซียวไม่เปล่งปลั่งเหมือนก่อน สาวใช้ก็รีบไปบอกท่านเศรษฐีให้มาดูลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อท่านเศรษฐีทราบว่าลูกสาวเกิดไปหลงรักพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นขึ้นมา ท่านก็ร้อนใจบึ่งไปที่วัดในทันทีด้วยความรักลูกสาว เมื่อท่านเศรษฐีได้พบพระรูปนี้ ท่านก็บอกว่าท่านเป็นคนมีทรัพย์สินมากมาย มีกิจการหลายอย่าง อยากได้ใครเป็นผู้ดูแล และลูกสาวท่านก็สดสวยงดงามและยังไม่ได้แต่งงาน และถ้าได้ท่านเป็นผู้ดูแลก็จะยินดียิ่งนัก เมื่อภิกษุหนุ่มได้ฟังดังนี้แล้ว ท่านก็นิ่งเงียบไม่ตกปากรับคำเศรษฐีแต่ประการใด นานวันเข้าลูกสาวเศรษฐีก็ผายผอมและตรอมใจ ก่อนที่นางจะสิ้นใจนั้น นางได้สั่งเอาไว้ว่า หากเมื่อนางได้ตายลงไปแล้ว ให้นำผ้าไตรจีวรอย่างดีและเป็นเลิศ นำมาถวายพระทั้งวัด และนางก็สิ้นใจลง เพราะความตรอมใจ พิธีงานศพก็เริ่มขึ้นและจบลง ผ้าไตรจีวรอย่างดีก็ถึงพระทุกรูปทุกองค์ในวัดนี้ดังที่นางได้สั่งเอาไว้ พระบุญนำที่นางหลงรัก ท่านได้กลับมาจากการทำภารกิจ และได้เห็นผ้าไตรจีวรที่กุฏิของท่าน ก็ถามพระที่เป็นเพื่อนกันว่า ผ้าไตรจีวรนี้ได้มาจากไหน อ๋อ เป็นผ้าไตรจีวร งานศพของลูกสาวเศรษฐี นางตายแล้วและได้สั่งเอาไว้ว่า หลังงานศพเสร็จสิ้นลง ให้นำผ้าไตรจีวรอย่างดีถวายพระทั้งวัดรวมถึงท่านด้วย เมื่อได้ฟังดังนี้พระบุญนำถึงกับทรุด โอ๋หนอ นางตายแล้วหรือ ทั้งที่เรายังไม่เคยเห็นหน้านางเลย ยิ่งสัมผัสลูบคลำผ้าไตรจีวรก็ยิ่งเสียใจเป็นยิ่งนัก ทั้งที่ไม่ได้เคยเห็นหน้ากันมาก่อน นางมาตายเพราะความรักเราหรือนี่ ความโทมนัสก็ได้เกาะกินใจพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ ความคิดถึงความเสียใจ ท่านก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ผ่ายผอมและตรอมใจตายตามนางไปในที่สุด ความรักผูกพันข้ามภพชาติ สัญญาเก่าจดจำตามทันไม่รู้ลืม